สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ ครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับการรีวิว Shinbuddyfight นะครับพุ่งขึ้นภาคใหม่ก็ต้องพูดชื่อภาคใหม่นะครับสำหรับวันนี้นี่มันเป็นอีกหนึ่ง deck เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมรอคอยกับ Star Dragon World กับ BFT STD02 Star Dragon World สายมังกรทรงกลมฟ้านะครับ เรียกว่าอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ประมาณคู่แข่งของพระเอกนะครับ นี่ หน้ากล่องนะครับเป็นเจ้าตัว Astrologia นะครับนี่ แล้วก็ผู้เล่นของเขา ข้างหลังนะครับก็เป็น Star Dragon World ถึง52ใบเลยนะครับนี่อย่างนี้ รอช้าอยู่ทำไมครับผมอยากรู้ความสามารถแล้วสิแกะเลย ต้องบอกนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะครับตามร้านค้าทั่วไปนะครับในราคา120 บาทนะครับทุกคน สามารถไป หาซื้อกันมาเล่นได้แล้วนะครับสำหรับภาคนี้ ผมซึ่งใบแรกของเรานะครับนั่นคือนี่ปีกแห่งลุงคลอสนะครับ Astrologia นั่นเองโอ้โหเรียกว่า ตัวนี้นี่เป็นตัว buddy ของเราเลยนะครับกับความสามารถของเราคือ call cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็นำการ์ดมาสู่จากกองเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะครับ ก็เหมือนจะแบบธรรมดาใช่ไหม power 6,000 cri 2นะครับแล้วก็ defense 5,000 แล้วก็นี่คือความสามารถใหม่นะครับอย่าง Dragon เขามี G-Evo ไปแล้ว Star เราก็มีเหมือนกันนะครับกับ Galaxy Formation นะครับหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลางช่องซ้ายและเราสวมใส่ไอเทมเนี่ยมังกรทรงกลมฟ้าอยู่การ์ดทุกใบในสนามจะรับ power บวก 10,000 ตัวนี้มี double attack กับ soulguard เลยนะก็คือ Star ในภาคนี้นะครับจะเปลี่ยนไปจากภาคก่อนๆก็คือ มันจะค่อนข้าง fix ว่า ช่องนี้ลงช่องนี้ช่องนี้นะครับเพื่อให้จะเกิดความสามารถต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่น Star นะครับในภาคนี้ก็ต้องมีความคิดมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับว่าจะลงช่องไหนช่องไหนช่องไหนเพราะบางตัวเนี่ยลงช่องอื่นมันจะไม่เกิดความสามารถนะครับหรือว่าบางตัวเนี่ยมันต้องลงช่องนี้เท่านั้นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาจะลงอะไรก็คิดเผื่อๆกันเอาไว้ด้วยนะครับจากเมื่อก่อนที่แบบ Star ลงมาปุ๊บปุ๊บ Cross Knight Cross Knight Cross Knight ตี้จบนะครับอันนี้มันต้องมี เขาเรียกว่านิดหนึ่งเมื่อก่อนเราคิดของใน soul ครับตอนนี้เราคิดการวางแผนสนามโอ้โหดูอัจฉริยะนะครับนี่ ให้มา5ใบนะครับเป็น buddy ของเรา ต่อด้วยมังกรทรงกลมฟ้าตัวต่อไปของเรานะครับ มังกรยุทธทำนายเบนซ์ เมื่อการนี้ครับถูกทำลายสำเร็จนะนำการ์ดบนสุดจากกองเนี่ยเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็ได้รับ life เพิ่มหน่วยแล้วก็มี double attack ด้วย ประมาณนี้ความสามารถมันสั้นๆง่ายๆมากๆเลย ให้มา3ใบนะครับ ใบต่อไป มังกรทำนายพิทักษ์แคนอะไรวะเนี่ย แคนตอนนะครับผม cast cost เขาบอกว่าจ่าย1 gauge แล้วก็นำการ์ดบนสุดจากกองเนี่ยเข้าสู่โซนการ์ดนี้นะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเห็นไหมในช่องกลางนะครับ หากเราสวมใส่ item อยู่นะจะได้จั่วการ์ด1ใบเห็นปะบางใบเนี่ยมันต้องลงช่องแบบ กำหนดเลยนะว่าลงช่องไหนความสามารถถึงจะเกิด เพราะฉะนั้นเวลาลงก็คิดให้ดีนะครับผม แล้วก็มี soul guard ให้มา3ใบจ้ะ ใบต่อไปมังกรยุทธทำนายเพเลตนะครับผม ใบนี้เขาบอกว่าถ้าการ์ดเนี่ยอยู่ในช่องซ้ายของเรานะครับ เราจะได้การ์ดเนี่ยจะรับ critical +1แล้วก็มี penetrate ด้วย เห็นไหมอย่างใบนี้ก็ต้องลงช่องที่เขาระบุนะถึงจะได้รับความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีเวลาจะลงนะครับ deck นี้ มังกรดาราปกครองฟาวสเทน call cost ครับจ่ายแค่1 gauge เท่านั้น แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับนำ item แบบมังกรทรงกลมฟ้าไม่เกิน1ใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือ เป็นตัวชุบ item ของเรานะครับ ให้มา2ใบ ใบต่อไป มังกรยุทธทำนาย ซินิสเตอร์ เขาบอกว่าเมื่อการนี้โจมตีใช่ไหม หากการนี้นะครับอยู่ในช่องซ้ายทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบคือตีไปแล้วบึ้มเลยอ่ะ power 5,000 คี2โอ้ยดีนะ ดีนะใบนี้นะ ให้มา4เลยนะ แต่ว่าต้องอยู่ช่องซ้ายเท่านั้น มังกรทำนายโคทิสนะครับ อันนี้เป็นไซส์0ธรรมดาเนาะ อาจจะเอามาวางเพื่อให้เกิด Galaxy Formation ใช้ศูนย์แล้ว เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นบนสนามเราเนี่ย นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ ให้มา3ใบ ใบต่อไปคำประกาศพยากรณ์ รายการนี้ได้นะครับ เมื่อเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะ ก็ทั้ง deck อะ cast cost นะครับ จ่าย2 gauge เนี่ย แล้วก็เราได้รับ life เพิ่ม1หน่วย แล้วก็ได้จั่วการ์ด2ใบนะครับ เฮ้ย ใบนี้ดี ใบนี้ดีเลย จ่าย2 gauge ได้จั่ว2ได้ life 1คุ้มมาก เพราะว่า gauge ดูแล้ว deck นี้ไม่น่าใช้เยอะนะ เคาน์เตอร์นะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ จดหมายเวียนศึกทำนายพิทักษ์รักษานะครับ ก็คือเคาน์เตอร์บวก 3,000 defense 3,000 counter attack แหละ ให้มากี่ใบ ให้มา4ใบเนี่ย มันก็ตามธรรมดานี่หว่า นี่จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลังนะครับ รายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะ เคาน์เตอร์ นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเนี่ย2ใบเข้าสู่ gauge แล้วก็จนจบ turn เนี้ย การ์ดทั่วบนสนามได้รับ power บวก 3,000 โอ้โห ดีจริงๆเลย ให้มา3ใบ แล้วนี่ก็จะกลายเป็นการ์ดสามัญเหมือนโล่ต่างๆของ Dragon World นะครับ มาบาเรีย ให้มา4ใบเลยนะครับผม เป็นการ์ดกันสารพัดประโยชน์อีกใบหนึ่งของ Star นี่ใบนี้เครื่องทำนายนะครับ Star Pendulum นะครับ EQ Cost เขาบอกว่าจ่าย1 Life 1 หน่วยนะครับ การนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster ทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางของเราก็ตาม เพราะว่ามันจะไปแบบสนับสนุนGalaxy Formation ไง ให้มากี่ใบให้มา4ใบต่อไปครับ เครื่องทำนาย Arcana โอ้ความสามารถค่อนข้างยาวนะครับ EQ Cost ก็คือจ่าย1 gauge แล้วก็จ่าย Life 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับเขาบอกว่า เมื่อการ์ดนี้นะครับ อยู่ในมี monster เนี่ยอยู่ในช่องกลางของเรานะครับ การ์ดนี้มันสามารถตีได้ด้วยนะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีนะครับหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ในช่องกลางและช่องซ้ายนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบโอ้โห ตีได้พลังสูง cri ก็มี2เนี่ยถือว่าระดับได้อยู่นะ แล้วก็โอ้โหความสามารถได้ด้วย นี่ Shining Tri Star นะครับโอ้โห ใบนี้ทำไมกล้องผมมันโฟกัสอย่างนี้แล้วเนี่ย ไล่การ์ดนี้นะครับผมเมื่อ คู่แข่งเนี่ยมีพลังชีวิต3หน่วยนะครับหรือต่ำกว่านะครับแล้วก็เรามีมังกรทรงกลมฟ้านะในช่องกลางช่องซ้ายแล้วก็สวมใส่ไอเทมมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้นนะ จ่าย2 gauge นะครับแล้วก็ยิง life คู่แข่ง3หน่วย ให้มา4ใบนะครับ แล้วก็ flag สุดเท่ของเรากับ Star Dragon World โอ้โหประมาณนี้เลย สุด สำหรับ Star Dragon World สายใหม่นะครับมังกรทรงกลมฟ้า ดูแล้วน่าเล่นไหมทุกคนผมยังมี ขึ้นภาคนี้ผมมีความรู้สึกว่า TD หลายอันเนี่ยมันดูทำให้เหมือนเก่งขึ้นนะครับมีความรู้สึกว่ามันเก่งกว่า TD ไอ้ถ้าเกิดเทียบกับ TD ด้วยกันในภาคที่มันผ่านมานะมีความรู้สึกว่า TD มันดูเก่งขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมยังมีความรู้สึกลังเลใจว่าผมจะอยู่ใน Star ต่อไปหรือผมจะเอ็นเอียงไปทางอื่นนะครับ Star มันก็น่าเล่นนะ World อื่นมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะ เล่นหมดเลยได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับจะบอกว่ากล่องนี้นะครับวางจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วไปนะครับราคา120 บาทส่วนใครรอ 7-Eleven เนี่ยก็อีก1เดือนนับจากนี้นะครับก็จะลงให้ทุกคนได้ไปซื้อจับจองกันไปเป็นไปเล่นได้แต่ว่าตอนนี้ถามว่ามันยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าของเสริมที่เป็น booster ของเขาเนี่ยยังไม่มาอาจจะเอาไปเล่นกับเก่าเขาไม่ค่อยได้เพราะว่า ตอนนี้มันจะค่อนข้างเล่นแบบติด name ติดเผ่ากันนะครับติดชื่อติดเผ่าประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอสัก BT ออกมาก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ก็แบบซื้อเก็บๆกันเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้ก็ จบเรียบร้อยครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ